โอ้นั่งดูปลาอย่างใกล้ชิดเลยใช่ไหม โอ้ยปลาตัวจิ๋วมันเยอะนะ เหมือนไปทะเลไหม
เหนือ
ตัวจิ๋ว
ท้องทะเล ข้างล่างเป็นทรายเปียกเปียก
อืม มี มี
น้อยไหนไหน
ไหนไหน
ตัวน้อยไหนไหน
น้องอย่าลงไปนะเดี๋ยวน้องตกน้ำนะ
เปิดก็ตั้งไว้ตัวน้ำก็เปิดไปถือได้นะ
มาค่ะมานี้ลูก อันนี้มามานั่งตาข่ายนู่นไป
ตั้งไว้ตัว ก็ไปนั่งตาคายคุณเจ้า
นี่นี่นี่ตาข่ายปลาใกล้ๆปลา
คุณไปตาคายคุณไปตาคายคุณปะ
มีตาข่าย เดี๋ยวน่าจะมีอาหารให้ด้วย
เออเดี๋ยวพอเดี๋ยวก็เอา
<laughs>
นั่นนั่นเห็น
อืม เอาตรงไหนไปเลือกเลย
เลือกเลยเยอะแยะเลย
เลือกที่ตาข่ายมันโอเคโอเคหน่อย
หนูเอาโกโก้
อ่าพี่กันดูเมนูอาหารสั่งก่อนมีอะไรบ้าง อ่าพี่กันเอาโกโก้ โกโก้เย็นใช่ไหมคะ อยากกินอะไร พิซซ่าเหรอ
เออไปเล็กพอไป
ให้พ่อเล็กดูให้พ่อเล็กดู
กินพิซซ่า
เดี๋ยวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวก่อน
ไหนไหนดูน้องปลาดิ ว้าว มาแล้วพิซซ่าค็อกเทลกุ้ง
ยืดยืดไปยืดยืดยืดเอ้ยยืดยืดยืดเลยอุ้ยยายกินด้วยกินด้วยกินด้วย
อาจารย์ใส่จานอาจารย์ใกล้
ยาย
อืม
มันจะตกแล้ว
ๆอันนี้ให้ยายใช่ไหม
ยา
อ่าของพี่กันล่ะ
อันนี้
อืม นี่ก็จานแม่
ว้าว
โอ้โห
ใส่
เนาะ
ตักเลยเอาแล้วชีสเยอะๆใส่จานตัวเองเลย
ว้า
อ่ามีเครื่องปรุงอยู่ตรงนี้กินเลยนะค
ยืดเลย
หนูไม่ใส่เครื่องปรุงอะไรสักอย่าง
ะ
จ้าไม่ใส่ก็ได้ค่ะไม่ใส่ก็กินเลยลูก
เยอะ
ว่ายายายา
มักของเปิ้ลนั่นน่ะ มันเจ้าตาบรอกโคลีใส่เข้ามา
กัดกุ้งไม่ขาด ชีสยืดอืม ไม่เงยหน้ามองใครเลย
<laughs> มองกล้องหกอ่ะ
อร่อยค่ะ
ครั้งแรก ใหญ่
อร่อยจริง
เอาสิยายไม่กินมันก็
เยอะไหม
อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตเลย
ยายไม่กิน
เยอะเลยใช่ไหม
ครั้งที่เท่าไหร่ ครั้งที่เท่าไหร่
อ่าเดี๋ยวพ่อ
ว่าไม่มีใครกินอร่อยเท่าพี่กัน
เดี๋ยวพ่อส่งให้แป๊บนึง
ร้อน
ถ่ายรูปหันกับตั้งหลังนะกับปะละเอะ แม่ตัวอยู่ตั้งนี้ถ่าย
ร้อนสิลูก
ร้านขา
โอ้นั่งดูปลาอย่างใกล้ชิดเลยใช่ไหม โอ้ยปลาตัวจิ๋วมันเยอะนะ เหมือนไปทะเลไหม
เหมือน
ตัวจิ๋ว
อยู่ท้องทะเล ข้างล่างเป็นทรายเปียกเปียก